มีรายงานข่าวด่วนค่ะ เกิดเหตุสะเทือนขวัญขึ้นกลางท้องทะเล เมื่อเหล่าผู้กล้าต้องเข้าไปสำรวจเรือผี และต้องหาวิธีถอนคำสาป แต่ปรากฏว่ามีบางคนค่ะ ถูกร่ายมนต์ดำใส่ จนทำให้มีลักษณะอาการคล้ายกับคนเสียสติ วันนี้คุณบุ๊กลินได้เดินทางไปปักหลัก เกาะติดสถานการณ์ในพื้นที่ แล้ววันนี้เขาก็กลับมาอยู่กับเราที่ห้องส่งแล้วค่ะ คุณบุ๊กลินคะ คุณบุ๊กลินคะ
อืม ไอชื่อบุ๊กลิน
คุณนะคะ
อืม อืม
สถานการณ์ที่นั่นจากที่ได้ไปสัมผัสมาเป็นยังไงบ้างคะ
บอกเลยนะว่าน่ากลัวมาก พูดไปแล้วก็ขนลุก อาจารย์เนี่ยไปสัมผัสบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยบอกเลยนะไอเรือผีลำเนี่ยนะคำสาปมันไม่ธรรมดา ทำเอาเราผู้กล้าเนี่ยมันปั่นป่วนกันไปทั้งหมดเลย
เชื่อแล้วค่ะ คุณบุ๊กลิน แล้วตอนนี้เหล่าผู้กล้าของเราสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็ดูไม่จืดเลย แต่ละคนเนี่ยเริ่มไม่เป็นผู้เป็นคนกันแล้วและถ้าผู้กล้าของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะถอนคำสาปได้เนี่ย เราอาจจะไม่ได้พบพวกเขาอีก
แล้วตอนนี้ทางผู้กล้าของเราเนี่ย รู้วิธีถอนคำสาปหรือยังคะ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง อาจารย์เนี่ยไปศึกษามาแล้ว วิธีการแก้คำสาปนั้นง่ายมาก
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกเรา The Hero Reporter ขอเอาใจช่วยเหล่าผู้กล้าทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นปลุกความกล้าและเอาชนะคำสาปเรือผีไปด้วยกันค่ะ